ในย่านนี้
ไม่ มันจะสามารถหล่นทับตอนไหนก็ได้
โอ้ยไม่ใหญ่ มันไม่ใหญ่ธรรมดาเนี่ยลมแรงด้วยมันหมุนเร็วที่นี่ไม่น่าจะมีอะไรเหลือเนี่ย ถอดลงไปข้างหน้าเลยเหรอ
เข้าไปดูกระจกนะคะ
อ๋อทำกระจกข้างหน้า
มันมันก็จะเคลื่อนไหว
อ๋อ มีไอ้ระบบเซ็นเซอร์
ว่า ไดโนเสาร์กินปลาทูน่าด้วย
เออ เรากินปลาทูน่าอ่ะเอาดิเอาดิดิ
ไอ้ปลาทูน่าปลาทูเน่า
นะ